โอ้ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่หนังผีใช่ปะไปแมนสวง
เพื่อเปิดโปงให้คนที่คิดกบฏให้ทันการ
เป็นผับเนี่ยหรอ
ให้มันไปฝึกรำเองสองคนอยู่ในเนี้ยหมันระวังตัวให้ดี
นาฏกรรมแห่งเลือดโอ้เลิศ เลิศเลิศทำไมเขาถึงเลือกทำพีเรียดอ่ะฉันอยากรู้มันทำยากนะ
มึงจะบอกกูได้หรือยัง พวกมึงเป็นใครกันแน่ พวกกับผมเป็นแค่ไพ่ครับ
อุ้ยเฮียภาพสวยมา
พวกมันล้วนต้องการใช้เอกสารลับ
ก ถึงแม้ว่าฟ้าจะเปลี่ยน แต่ก็พอจะรู้ว่าเรือจะหันหัวไปทางสวยมากเลยอ่ะ ฉันมันต้องมีอะไรพลิกล็อกแบบ
หากครั้งนี้กูทำภารกิจสำเร็จ
ที่ทำให้เรา
กูจะได้มียศ
คาดไม่ถึงแน่ๆ
มีศักดิ์ศรี
โอ้โห สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องที่สุด Official วันนี้ค่ะ เรามาดูกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ คือต้องบอกว่าเขาเปิดตัวกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วกับภาพยนตร์เรื่องแมนสวง คือต้องบอกว่าเราอะเคยดู KinnPorsche แล้วเราก็คือชื่นชอบในเรื่องของผลงานแล้วก็การแสดงแต่ว่าเรายังไม่เคยแบบตาม My Apo แบบติดๆ หรือว่าเราไม่ได้แบบดูเกี่ยวกับ My Apo อะไรอย่างเงี้ยทักสักเท่าไหร่ ดังนั้นแล้ววันนี้ค่ะเราเลยจะมาดูผลงานภาพยนตร์นะคะเรื่องแรกของพวกเขาซึ่งเป็นของค่าย beoncloud แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการทำภาพยนตร์พีเรียดที่ย้อนยุคไปมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี คำของเขาอะคำว่าแมนเนี่ยมันหมายถึงคำว่าผู้ชาย ส่วนสวงเนี่ยก็คือสวงสวรรค์ ซึ่งคำว่าแมนสวงเนี่ยเขาให้นิยามของคำว่าเป็นแมนสวงว่าเป็นสถานที่หรือว่าเป็นความบันเทิง สถานที่บันเทิงในการที่มาพบปะพบเจอเรื่องราวอะไรต่างๆ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าสิ่งที่ได้เห็นแล้วก็ได้เห็นภาพหน้าปก ได้เห็นโปสเตอร์ต่างๆที่ปล่อยออกมารวมไปถึงเอ่อ ซี ไอ ต่างๆที่ทำออกมาได้ทำสวยจังเลยอะทำสวยแล้วก็ทำถึงมากๆในแง่ของของสีของพวกกราฟิกอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะเราจะมาดูสำหรับ teaser มามาดูกันแล้วกันสำหรับ Official Teaser นะคะหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิ
ยังคงไม่มีการแต่งตั้งวังหน้า
มา
และไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนฟ้าผลัดแผ่นดินเพลาใด เจ้าคุณวิเชียรก็ไม่มีเอกสารนั่น ถ้าเช่นนั้น
อ๋อ
จะต้องอยู่สักที่หนึ่งในแมนสวง พวกเอ็งรีบไปหามาให้จงได้
ค่ะ
ข้าต้องการให้พวกเอ็งแฝงตัวเข้าไปในแมนสวง
โอ้ไปแมนสวง
เพื่อเปิดโปงให้คนที่คิดกบฏให้ทันการ
เป็นผับเนี่ยหรอ
ให้มันไปฝึกรำเป็นตัวพระ
กูชื่อเขน มึงล่ะชื่ออะไร กูชื่อฉัด ท่านขุนถูกฆ่าตายและเอกสารก็หายไป กูอยากให้มึงช่วย
เองสองคนอยู่ในเนี้ยหมันระวังตัวให้ดี
นาฏกรรมแห่งเลือดโอ้เลิศ เลิศเลิศ
รู้เห็นอะไรอ่ะก็นิ่งไว้เสีย
อ๋อน่าจะ
ก็แม่ปู่ของมึงเป็นถึงนางละครในวังเมื่อแผ่นดินกลาง
โหคนนี้พี่
วันนี้เห็นมึงพรำแล้วยังหัวใจไม่วายตายก็นับว่าบุญละ
นางละครนายละคร
มีอะไรที่กูยังไม่รู้อีกวะนี่
แมนสวงอ่ะ มันไม่เหมือนที่อื่น
เอกสารจะมาอยู่ที่แมนสรวงได้อย่างไร มึงจะบอกกูได้หรือยัง
ทำไมเขาถึงเลือกทำพีเรียดอ่ะฉันอยากรู้มันทำยากนะ
พวกมึงเป็นใครกันแน่ พวกกับผมเป็นแค่ไพร่ขอรับ
เก่งอ่ะ
หากครั้งนี้กูทำภารกิจสำเร็จ กูจะได้มียศ มีศักดิ์ศรี ไม่ต้องเป็นอ้ายพระให้ใครเขาบังคับข่มเหงได้อีก
โอ้ยเฮียภาพสวยมา
พวกมันล้วนต้องการใช้เอกสารลับ
ก
เป็นอาวุธทำลายฝ่ายอื่น
วันนี้ถึงแม้ฟ้าจะยังไม่เปลี่ยนแต่ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเรือจะหันหัวไปทิศทางใด
โอ้ย ถึงแม้ว่าฟ้าจะเปลี่ยนแต่ก็พอจะรู้ว่าเรือจะหันหัวไปทางไหน ทำไมทำได้สวยเลยขนาดนี้อ่ะ สวยมากเลยอ่ะ คือฉัน เริ่มไม่รู้สึกแปลกใจแล้วทำไมเขาถึงอยากที่จะทำพีเรียด เพราะว่าก่อนหน้านี้ production อะไรต่างๆหรือว่า ความเก่งของการทำ KinnPorsche อ่ะ ก็คือเลเวลของซีรีส์ที่มี art เข้ามาผสมที่แบบค่อนข้างจะแบบละเอียดมากๆมันคงเป็นความท้าทายของทีม
และไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนฟ้าผลัดแผ่นดินเพลาใด
แล้วก็ผู้กำกับ มากๆที่อยากจะ challenge ตัวเองละมั้ง
เจ้าขุนวิเทียนก็ไม่มีเอกสารนั้น
ทำไมเขาเลยเลือกเลือกทำพีเรียดอะ
ถ้าเช่นนั้นจะต้องอยู่สักที่หนึ่งในแมนสรวง
แล้วมันสวยมากเลยอะมันละเอียด
พวกเองรีบไปหามาให้จงได้
มากอะ
ข้าต้องการให้พวกเอง
ซี ไอ ก็สวยภาพก็สวย
แฝงตัวเข้าไปในแมนสรวง เพื่อเปิดโปงไอ้คนที่คิดกบฏ
เนี่ยลงทุนมากเลยอะ
ให้คืนตาม
ให้มันไปฝึกรำเป็นตัวพระ
ไปฝึกรำเป็นตัวพระ
กูชื่อเขม มึงล่ะชื่ออะไร กูชื่อฉัตร ท่านขุนถูกฆ่าตายและเอกสารก็หายไป กูอยากให้มึงช่วย
ถูกฆ่าตายเอกสารหายไปตามหาเอกสารอะไรบางอย่าง
เองสองคนอยู่ในเนี้ยมันระวังตัวให้ดี รู้เห็นอะไรอ่ะก็นิ่งไว้สิ
อ่า
ก็แม่ปู่ของมึงเป็นถึงนางละครในวังเมื่อแผ่นดินกลาง วันนี้เห็นมึงพรำแล้วยังหัวใจไม่วายตายก็นับว่าบุญละ
อ่า
มีอะไรที่กูยังไม่รู้อีกวะนี่
แมนสวงอ่ะ มันไม่เหมือนที่อื่น
เอกสารจะมาอยู่ที่แมนสรวงได้อย่างไร มึงจะบอกกูได้หรือยัง
และเอกสารนั้นคือเอกสารอะไรอ่ะ
พวกมึงเป็นใครกันแน่ พวกกับผมเป็นแค่ไพร่ขอรับ
เฮ้ย ฉันมันต้องมีอะไรพลิกล็อกแบบที่ทำให้เรา
หากครั้งนี้กูทำภารกิจสำเร็จ กูจะได้มียศ
คาดไม่ถึงแน่ๆอะ
มีศักดิ์ศรี ไม่ต้องเป็นอ้ายพระให้ใครเขาบังคับข่มเหงได้อีก พวกมันล้วนต้องการใช้เอกสารลับ เป็นอาวุธทำลายฝ่ายอื่น
วันนี้ถึงแม้ฟ้าจะยังไม่เปลี่ยน
ลด
แต่ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเรือจะหันหัวไปทิศทางใด
โอ้โห แล้วเป็น feel นางละครด้วยนะ ไม่ใช่กันเรื่องไม่ใช่ง่ายๆนะ ในแง่ของ นักแสดงอะนักแสดงต้องทำการบ้านในเรื่องของ การรำ และภาษาที่ต้องเป็นภาษาพีเรียด ผสมกับ คือทำทุกอย่างคือมันยากอะทำไมถึงเลือกทำสิ่งยากอะ แต่ว่าเราเชื่อมือนะเราว่าต้องทำได้ถึงมากๆแน่ๆแล้วก็เราน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่จะไปดูและสัญญาว่าจะดูในโรงด้วย เธอแล้วเขาไม่ได้ขายจิ้นนะ นี่คือสิ่งที่ฉัน ที่ที่ฉันผิดคาดมากอะต้องบอกว่าตอนแรกเข้าใจเลยว่าเออพี่มายอาโปเล่นด้วยกันน่าจะเป็นเรื่องของการจิ้นหรืออะไรเงี้ยแหละแต่ว่า เฮ้ยเขาไม่ได้ขายจิ้น คือถ้าแฟนคลับอยากดูอะหรือว่าตั้งใจตั้งใจมาดูอะ คือ ผิดหวังแล้วนะไม่ได้ขายจิ้นแล้วนะ ถูกปะแต่ว่าน่าจะไป ในมุมมองอื่นได้ที่เขาได้อยู่ใกล้ชิดกันหรืออะไรเงี้ยแหละซึ่งซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ เฮ้ยรู้สึกรู้สึกอยากดูขึ้นมาเลยอะรู้สึกอยากสนับสนุน เพราะเราไม่ได้ดูหนังไทยแบบนี้มานานแล้วเหมือนกัน ก็ ดูจากลีลาหรือว่าผลงานการแสดงสำหรับมายอาโปเราเราได้เห็นอย่างชัดเจนมากๆสำหรับ เอ่อของ KinnPorsche นะคะแล้วก็ต้องบอกว่านี่น่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเขาหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจแต่ฉันว่าเขาต้องทำออกมาได้ดีมากๆแน่ๆแล้วเชื่อมือ beoncloud ค่ะว่าเขาทำออกมาขนาดเนี้ยเขาต้องต้องปั้นได้ดีมากๆแล้วก็ น่าจะลงทุนกันไปหลายสิบล้านแน่ๆ ถ้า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  production ขนาดนี้หรือบางทีอาจจะแตะห้าสิบเลย เธอแล้วได้ยินว่าไปเปิดตัวที่เมืองคานด้วย ถูกปะ เขาได้ดูกันที่เมืองคานไล่แล้วด้วยใช่ปะ สิงหาคมนี้ค่ะเจอกันแล้วก็เราว่าน่าจะได้ได้เห็นมิติใหม่ๆของของศิลปะที่เป็นศิลปะภาพยนตร์ของไทย นะคะแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ชื่นชมแล้วก็คิดว่าน่าจะทำได้ถูกคือเป็นเรื่องที่แต่งเองขึ้นมาใหม่ไม่ใช่พีเรียดที่เป็นประวัติศาสตร์เดิม นี่แหละคือสิ่งที่ดิฉันอยากรู้เพราะเราจะคาดเดาตอนจบไม่ได้ซึ่งดิฉันเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยค่ะ
You're listening to ที่สุด Official.